แฟนๆ Coreball Cafe ครับ เมื่อวานนี้ครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตะ 8 คู่ นี่ลุยกันต่ออีก 2 คู่นะครับลิเวอร์พูลลงสนามแมนซิตี้แมนยูลงสนามนะฮะเจอกัน เมื่อวานนี้ครับอาร์เซนอลครับเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่ลอนดอนนะ 3-0 ซูเมเมนดี้ 2 ประตูโยเคเลสอีกแล้วครับ 1 ประตูโยเคเลสนี่ เหมือนจะมามาหายหายฮะแต่ยิงไปละ 3 นำดาวซัลโวร่วมกับฮาแลนด์และก็เซเมนโยอยู่นะฮะตอนนี้ฮะ ก็ อาร์เซนอลหวานเจี๊ยบ นำเป็นจ่าฝูงเลยครับมี 9 แต้มสเปอร์ของน้าแมวก็มี 9 แต้มเหมือนกันนะฮะเตะ 5 ทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้ครับบุกไปชนะเวสต์แฮมมา 3-0 ในศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ได้ครึ่งหลังทั้งหมดเลยฮะต้นครึ่งหลังนี่ก็จากปั๊บมาตาซานาทีที่ 47 ซานี่ยิ่งเล่นยิ่งดีนะยิงประตูเยอะด้วยนะฮะตอนหลังๆแล้วก็งานง่ายขึ้นครับเพราะว่าซูเช็คไปโดนใบแดงนะนาทีที่ 54 เบิร์กวาวกับฟานเดอเฟนก็เลยเพิ่มได้อีกคนละ 1 ประตูนะฮะนัดนี้เบิร์กวาวทำ1ประตูและแอสซิสต์อีก 1 ประตูฮะถือว่าเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดอันดับ 2 ของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับที่ทั้งยิงและจ่ายในเกมพรีเมียร์ลีกเกมเดียวกันนะฮะด้วยวัย 19 ปีกับ 223 วัน คนที่เคยทำสถิติที่อายุน้อยกว่านี้ฮะก็คือนิกบาร์บี้ฮะย้อนไป ในอดีตนะฮะยิงนอตติงแฮมฟอเรสต์ด้วยวัย 18 ปีกับ 321 วัน ทั้งยิงและจ่ายนะฮะบอร์นมัธก็มี 9 แต้มนะศึกภาคใต้พวกเขาเอาชนะไบรตัน 2-1 โอ้โหมิน่าสเปอร์ทำไมถึงแพ้พวกเขา <laughs> อเล็กซ์สกอตนะ 1-0 นาทีที่ 18 แล้วก็เจอมิโตมะตีเสมอต้นครึ่งหลังนะแต่ว่าก็มาได้จุดโทษฮะจากเซเมนโยครับยิงอีกแล้วนาทีที่ 61 ชนะ 3 แพ้ 1 มี 9 แต้มนะฮะเอเวอร์ตันกับวิลล่าจบที่ 0-0 เผื่อใครไม่สังเกตนะฮะ แอสตันวิลล่าฤดูกาลนี้ยังไม่ชนะใครไม่เท่าไหร่นะฮะ พวกเขายิงประตูไม่ได้แม้แต่ลูกเดียวครับนี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรวิลล่าเลยครับออกสตาร์ท 4 นัดแรกยิงประตูไม่ได้เลย โอ้โหดื้อๆเลยครับทีมของอูไนเอเมอรี่ คริสตัลพาเลซกับซันเดอร์แลนด์ก็อีกคู่หนึ่งที่ 0-0 นะน้องใหม่แมวดำน่าจับตามองนะฮะมี 7 แต้มจาก 4 เกมครับฟูลแลมนะเฉือนเอาชนะลีดส์ 1-0 ก็ชนะนัดแรกในฤดูกาลนะได้ประตูนู่นเลยครับ 90 บวก 4 ฮะจากการทำเข้าประตูตัวเองของกาเบรียลกุดมุนสันนะฮะ และนิวคาสเซิลก็ชนะนัดแรกของฤดูกาลฮะยิงวูฟแฮมตัน 1-0 จากตัวใหม่ด้วยครับนิกวอลเทอร์เมเดอร์กองหน้าทีมชาติเยอรมันนะนาทีที่ 29 ทำให้วูฟเนี่ยแพ้ 4 นัดติดเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร 127 ปีนะฮะและวอลเทอร์เมเดอร์คือนักเตะเยอรมันครับคนที่ 3 ที่ลงสนามเกมแรกฮะเดบิวต์และทำประตูได้เลยครับคนแรกใครคงจะจำกันได้นะฮะ ฉลามขาวเจอเกนคินส์มันนะยิงให้สเปอร์เมื่อเดือนสิงหาคมปี 94 คนที่ 2 ก็คืออิลคายกุนโดการนะฮะ เมื่อเดือนกันยายนปี 2016 คู่ดึกฮะ เบรนท์ฟอร์ดตี 2นะเสมอกับเชลซี2-2นะนำก่อนด้วยฮะเบรนท์ฟอร์ดจากชาเดอร์นาทีที่ 35 แต่ว่าโคพาเมอร์ตีเสมอให้เชลซีนาทีที่ 61 แล้วมาแซงนำด้วยนะครับจากไกเซโดนาทีที่ 85 แต่ว่าฟาบิโอคาวาโยครับมาตีเสมอให้กับเบรนท์ฟอร์ดได้ครับนาทีที่ 90 บวก 3ลิเวอร์พูลยังเป็นเต็ง1นะแต่ว่าใกล้เคียงกับอาร์เซนอลมากนะ10จ่าย13นะฮะอาร์เซนอลนะ4จ่าย6แมนซิตี้เต็ง3ไปที่1จ่าย8แล้วฮะเชลซีกระเด็นไปที่1จ่าย10สเปอร์นะแมวไม่โดนหั่นนะอยู่ที่1จ่าย33เหมือนเดิมนะแมนยู1จ่าย40ครับในเรื่องของทีมหนีตกชั้นเบิร์นลี่เป็นเต็ง1นะ11จ่าย4วูฟหล่นมาเป็นเต็ง2แล้วเพราะว่าพวกเขาแพ้4นัดรวดนะฮะแทง6จ่าย5ครับและซันเดอร์แลนด์ ขยับเป็นเต็ง3ครับ1จ่าย1ลีดส์น้องใหม่อีก1ทีมนะ4จ่าย7เวสต์แฮมก็4จ่าย7นะเบรนท์ฟอร์ด1จ่าย3ก็เก็บมาฝากกันนะฮะวันนี้ลุยกันต่อ2คู่คู่เบิร์นลี่กับลิเวอร์พูลนี่แมวมองว่าโอเคฮะอีซักยังไม่เป็นตัวจริงแต่ว่า4ตัวบนโอ้โหระดับมหากาฬเลยนะครับเอกีตีเก้ซาร่าฟูลินเวสกักโปฮะนั่นหมายว่าเกมรับเบิร์นลี่เอาไม่อยู่นะเบิร์นลี่นี่เล่น4นัดแรกนี่เจอ Big Six 3ทีมเลยฮะแพ้สเปอร์ก็โดน3ลูกแพ้แมนยูก็โดน3ลูกกับลิเวอร์พูลนั่นหมายว่าอย่างน้อย ต้องมี 2-3 ประตูน้าแมวให้ลิเวอร์พูลบุกชนะ3-0แมนเชสเตอร์ซิตี้กับแมนยู 4 ทุ่มครึ่งแมนซิตี้นี่เป็นอะไรก็ไม่รู้แพ้2นัดติดเลยแพ้สเปอร์แพ้ไบรตันนะแล้วเจ็บเยอะด้วยเลยฮะสโตนเอ็ดนูลี่โควาซิชเชกี้มามูชพวกนี้เล่นไม่ได้เลย แล้วจริงๆจุดอ่อนของแมนซิตี้นะแมวว่าอยู่ที่ออสการ์บ๊อบกับโดกูนะไม่รู้จะส่งขยันส่งลงจังเลยนะแมวว่าอ่อนนะก็อาจจะทำให้นัดนี้ได้แค่เสมอกับแมนยูนะแมวให้จบที่1-1ครับเอาใจแมนยู <laughs> รอลุ้นฮะ2คู่คืนนี้ก็จะครบ10คู่ครับสำหรับ matchday ที่4ครับผม